ครับสวัสดีครับช่องบ่าวทินเมืองบึงกาฬครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มาหาอยู่หากินนะครับ พี่น้องมาหาอยู่หากินนะครับคุณน้ำบูบรรยากาศนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ล้อมด้วยป่ากระสะนะพี่น้องมื้อนี้พาแม่บ้านมากินปลาได้พุ่นแต่นางเอกเพิ่นก็ อ่า มาทั้งพี่ก็ ไปมาพอบ่าวสอนนะครับมื้อนี้บ่าวสอนก็มาเอาที่เฮ็ดแกงกัน
โอ้สวัสดีครับโอ้ก้อยปลาล่ะครับ
ก้อยปลาโอ้บรรยากาศนะครับกำลังสุมไฟนะครับสุมไฟ
วันหยุด
อ่าว่าจะปิ้งปลานะครับ อ่า ว่าจะก้อยปลานะครับ มานี่มาหาปลานะครับเอาใส่หม่องครับมื้อนี้ใส่หม่อง นะครับมาสี่คนนะครับห้าคนกับน้องไม้ จะเพชรมัด
อยู่คออยู่
อ่า
ซ้ำ
บ่าวสวนจะก้อยปลานะครับโอ้บรรยากาศปลาบ่ได้หลายพี่น้องพอดีก้อยอยู่ดอกนี่ อืม โอ้หอยก็มีนะครับ นายพรานกำลังสิก้อยปลานะครับ เอา ผักนางอ่างหญ้ากับเบิดนะครับ อยู่ทงไห้ทงหน้านะครับ นี่ นี่ก็คือผักนอกพี่น้องนี่ใบบัวบกนี่บ่าวมากำลังเก็บนะครับ มากินกับก้อยปลานะครับแซ่บๆเหมือนกันนะครับ อ่าคุณนะ นี่นะครับเนี่ยผักนอกได้อพี่น้องได้อผักนอกได้อนี่เด้อ เนี่ย โอ้เนี่ย สดๆเลยครับ เก็บผักสดๆเลยนี่ บรรยากาศนะครับเอามามาเก็บผักนอกนี่ กินกับก้อยปลานะครับ โอ้ น้องไม้ระวังตกนะลูก มือๆเลยครับ มาให้ลงบ่ได้น้องไม้ พี่พี่พี่เป็นมามัดนี่
อยู่ตีนพุ่นน่ะ
ผักนอก ดีโว้หลายหลายครับ
มันตกนะ
บรรยากาศนะครับทรงให้ตรงหน้าผักนะครับปลอดสารพิษนะครับ มือนี้นะครับอุ้ย กำลังปรุงพี่น้องกำลังปรุงบ่หลายนะครับ นี่ บ่หลายปานใดนะครับพอได้กินอยู่พอได้อยู่ได้กินนะครับ บรรยากาศนะครับอู้
เนี่ย
อ่า คักนะครับ
มันสิตกนะ
พบพ่อกับบ่าวสอนนะครับ อีสานบ้านนาชาแนลนะครับ มาเป็นกลุ่มมื้อนี้นะครับบ่าวทินก็เป็นผู้ถือกล้องนะครับ
โอ้ยขึ้นละ ห่วยยังไม่อยากดินน้ำเนาะ
โอ้มันเอาจังไสเอาพ่อเปๆนี่บ่บ่าวสอน
โอ้ยซาใจซ้ำนี่แหละ
นะซ้ำเลย ซ้ำเนี่ย
อืม
โอ้มันกินได้บ่ล่ะเห็นแต่ใน YouTube เพิ่นเนาะอันกินเป็นโตเนาะปุ๊บเป๊ะๆกิโลเนาะ โอ้อย่าว่าเถอะเว้ย เอา
พยานขึ้นมานำซื้อ
ในพานติ <laughs> โอ้เดี๋ยวมันเครื่องแบบกับมกหม่ำโอ้โหลดอยู่โอ้ ขอกินใช้ไฟนี่เด้อ <laughs> เอาไปยังไงเดี๋ยวนี้คั่วบ่เดี๋ยวนี้ อุ้ยบรรยากาศนะครับ ไฟกำลังดังติดนะครับโอ้ยมันใหม่ป้าได้ผมบ่มีรับเพื่อนในใกล้ต้นใกล้น้องอยู่ดอกว่า อุ้ยนะครับ อ่ะบรรยากาศนะครับช่วงบ่ายๆเด้อครับ อ่าไปธุระมากอะบ่าวสอนว่าอยากกินก้อยปลาครับมาก็เลยจัดให้นะครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามบ่าวทินเมืองบึงกาฬนะครับ อ่าทุกคลิปนะครับที่บ่าวทินได้ลงไปนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่า เอาช่วงกำลังไป ไปหามดแดงมาคันเดี๋ยวอีกช่วงนึงนะครับเดี๋ยวบ่าวทินจะถ่ายได้ เบิ่งนะครับตอนวิธีการปรุงการเฮ็ดนะครับเอา ไปซะก่อนนะครับ หอดบรรยากาศนะครับหามดแดงบัดนี้ อ่า ฟักได้แล้วกันนะครับมาหาปลาอย่างปลาอย่างบ่าวทินนี่ครับ บ่ทันปิดนะอย่างไปคือไปไกลแท้พ่อเอา โอ้บ่ทันเห็นห้างมดแดงอยู่พี่น้องไปเรื่อยๆครับปลาอย่างครับ ฮะมันอยู่ทางหลังหูเด้อล่ะ เอาทางหลังหน้าปะ มามามา โอ้บรรยากาศนะครับบ่ทัน มดแดงกับท่านไข่นะครับ อึดแน่นะครับย่ำนี่ ไป
ว้าว่ากันแกงซึ่ง
นั่นแล้วอยู่ของไม่แง่เบิดเว้ย มาตามนายพรานสอนไปนะครับ โอ้ ไปเรื่อยๆนะครับเห็นละมองนั่นละ เอา
แมงมุม
โอ้ย
โอ้ยแมงมุมบ่ใส่น้ำ
มีก้อยแมงมุมด้วยเอาโอ้มดแดงตัวนี้พระท่านมีใครพี่น้อง ตรงนี้พระท่านมีใครนะครับ เอาดีๆเด้อ เอานี่นี่ห้างหนึ่งบ่าวสอน นี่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  เบิ่งดูเบิ่งก่อน โอ้โหหลาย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  เออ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  โอ้โหโอ้ เออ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  โอ้มดแดงกัดพี่น้อง ตาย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  โอ้มดแดงกัดนะครับ พี่พี่บ่าวสอน เรื่อง โอ้มึงวิธีการเพิ่นขันนะครับ โอ้ ดูนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก มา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 
เยี่ยม
ตามมาตามมาพี่น้อง โอ้วันนี้บรรยากาศนะครับเอา นี่
เด่น
เอาหูใส่เลยบัดเออเออ
โอ้โหเสียเลย
<laughs> โอ้มาแดกอึดแน่นะพี่น้อง โอ้โห ไปมากกับสิพ่ออยู่ดอกดูดิดูดิข้างเทิง อ๋อ ดูนายผ่านเพิ่นเอาคัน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  โอ้สมแขวเลยเขาเที่ยงเขาบ่ายเพื่อนกินนะครับ เอาซิมได้ได้เลยลุกเลยได้เหรอ เอาอีกใช่ไหม อืม นี่นะ
มันขาวจนพานนะ
นี่นะ โอ้ย โอ้ยสมแขวซิมนี่ซิมไหมเฮ้ย ซิมดูว่าสอนซิมโซ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ห่วยเอาไหมดูล่ะ อะไรก่อน ไม่กินไว้สิดิ ปาดโถเขาดิล่ะ ได้อีกหน่อยเนาะ
ไปใส่น้ำปลาเลยใส่แต่ปลาแดก
พอดีเว้ย
ใส่แต่ปลาแดกเลย
โอ้พอแล้วเฮ้ยเข้ามาขี้แขนโอ้ก้อนที่เสียบนะครับ ก้อนที่เสียบคือขั้นนี่นะจังสี่ละนี่มือจักล่างบ่ล่างในขั้นตุลุยตุลุยหมูกินอยู่นี่
ห่วย
โอ้เนี่ยได้บนเหนียวมาได้บุนี่ เอ้
ปั่นน้ำพุ่นเนาะ
ย ปั้นน้ำมันออกพี่น้อง นี่น้ำมันล้างนี่เสียงเอาก็ได้ ปั้นปั้นปั้นอยู่นี่ออกแล้วก็ไปล้างนี่เสียง
ล้างยัง
ล้างมือไหม เอาอีกอยู่บ่ ฮะอีกหน่อยฮะ บรรยากาศวู้ ในสวนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน อึดเนี่ยได้หมดแดงย่ำนี่ก็ได้ อือบ่มีวะ
นี่แค่นี้
ขึ้นไปขึ้นไปพุ่น แย่แล้วบ่ ภาพกับบ่ปานใดนะพี่น้องเด้อ มองต่ำมองสูง พุ่นละได้ ได้เงิน นำคลิปพุ่นละพี่น้องจังสิได้ซื้อเครื่องมือการถ่ายนะครับอ่าได้ภาพงามๆสวยๆนะครับตอนนี้ก็ใช้โทรศัพท์ห่างๆถ่ายไปสักก่อนพอได้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามหลายๆคลิปมา อ่าขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ บ่าวทินเมืองบึงกาฬกับบ่มีหยังให้นะครับที่ อ่ามีแต่สิ่งดีๆนี่ละให้ถ่าย เอฟ ซี เบิ่งถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ อ่าบ่าวทินเมืองบึงกาฬกับ ขอบคุณหลายๆนะครับ เวลาช่วงการปรุงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้เบิ่งอีกนะครับช่วงกินช่วงถ่ายเอาอีกบ่บ่าวสอนนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ยมีแต่ห่างๆอ่ะ ไปที่นี่ซะก่อนนะครับ นี่บางอย่างกันถ้าจะอยู่หลังกล้องบัดนี้อยู่หน้ากล้องครับมาสิปรุงแล้วพี่น้อง กำลังปรุงครับกำลังปรุง คุณบรรยากาศปิ้งปลาครับบรรยากาศปิ้งปลา กำลังสุกพี่น้องปิ้งหัวเนี่ยปิ้งปลาปิ้งหอยปิ้งหอย อ่ะไว้ ลังนะครับกำลัง ใส่ข้าวคั่วเนาะครับ ใส่เบิดเลยใส่รส ก็กระเทินบรรยากาศนะครับ มาใส่กับบ่าวสวนเลยแผนกปรุงให้บ่าวสวน คนทับพี่กับพ่อมี่ลูกสาววี่ลงน้ำเลย ใส่หลายแซ่บไปอ๋อ เนี่ย เฮ้ย คัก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  อากินกล้วยปลาแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะส่วนนั่นใส่มันกันนะหมู เผ็ดได้พริกอันนี้เนาะ
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดได้พริกอันนี้
เผ็ดแซ่บหูพู้นแหล้ว
นี่เผ็ดได้พริกอันอันนี้โอ้เลยลืมนะครับน้ำปลา โอ้ ปลาร้าปลาร้าลืมพี่น้ำปลาอยู่พี่โอ้ย ปีนท้องนะว่าปีนท้อง อ่ะ เอานี่หอมมันนี่หอมหอม เอาไอลงไป มัด ผักหนอกพี่น้องผักหนอกสดๆเอาของยานี่นะ ผู้หอมเลยวะ โอ้ยใส่มันก็น่า
ยังบ่ล้าง
จิ้มนี่เด้อ
ยังบ่ล้างเนี่ย
มาล้างมาล้างใส่หลดหิวเขาแล้ว โอ้แก้มเจ้าเงาดีแน่นอนวันนี้เนาะ ลมพี่น้องคือฝนที่ตกนี่
อืม
นะชิมดู อ่ามามา
โอเค
อ่าพี่น้อง ไปปลาน้ำกันอ่ะ อุ้ยความอยากอืม อืมแซ่บแล้ว แซ่บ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 
ใส่ไปน้ำปลา
บ่ใส่เลย
ที่พูดเดียวเหรอ
อืมอร่อยครับอร่อยอร่อย
บ่อร่อยอ่ะ
อ่ะข้ามสอง ชิมชิมชิม นะแซ่บแล้ว แล้วบ่ร้อนอะไรมันจะบ่แซ่บ อ่าครับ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  อ่ะมากินน้ำกันนะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวทินบ่าวสอนเดี๋ยวพร้อมทีมงานนะครับหลายๆท่านนะครับเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
พักกันนี่ล้าง